เขาบอกว่าผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะคะ ต้องมีการแจ้งลงทะเบียนไว้ก่อนนะคะ จะไม่เหมือนกับการเลือกตั้งครั้งก่อนที่ไปใช้วิธีแจ้งในวันที่เลือกตั้งล่วงหน้าได้เลยนะคะ แต่ปีนี้จะต้องไปแจ้งลงทะเบียนไว้ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ โดยจะต้องไปลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เอาไว้ที่สำนักงานเขตที่ท่านจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่จะใช้เลือกตั้งล่วงหน้าได้จากเว็บไซต์ของกกต.หรือไปรับที่สำนักงานเขตนะคะ ส่วนการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดนั้นสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 2 มิถุนายนนะคะ ที่สำนักงานเขตที่ท่านจะไปใช้สิทธิ์ ต้องพกสำเนาบัตรประชาชนไปเป็นหลักฐานด้วยนะคะ ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ว่าอยู่ต่างประเทศนั้นก็ต้องไปขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักรก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 30 วันนะคะ โดยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนที่สถานเอกอัครราชทูตหรือสถานกงสุลของแต่ละประเทศค่ะ ส่วนบรรยากาศการสมัครสสเขตเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ คุณประพันธ์ นายโกวิทกรรมการการเลือกตั้งด้านบริหารงานเลือกตั้งก็บอกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะคะ พร้อมกับวิงวอนให้พรรคการเมืองนั้นกำชับมวลชนของตน ให้ยุติการก่อกวนหรือสร้างความวุ่นวาย ให้กับผู้สมัครแล้วก็พรรคต่างๆนะคะ เพื่อให้บรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนกรณีที่นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นั้นมายื่นเรื่องให้ตรวจสอบนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะคะ คุณประพันธ์บอกว่ายังไม่ทราบเรื่องแต่ถ้าหากว่ามีการร้องเรียนเข้ามา ก็จะดำเนินการตรวจสอบเอกสารแล้วก็รายละเอียดอีกครั้งค่ะ